สวัสดีพบกับ เอ แคร์ กันอีกเช่นเคยจ้า วันนี้ก็อยู่กับเว็บ UFA สามห้าสาม มิตรรักนักปั่นก็มาจัดกับสล็อตเหมือนเดิมนะจ๊ะ มารอบนี้ก็กลับมาจัดกับ พี จี อีกแล้วนะทุกคน ครั้งก่อนแตกดีมากเนาะ รอบนี้มาเล่นเกมนางงิ้ว เขาเรียกว่านางงิ้วหรือเปล่า มาดูกันว่ารอบนี้จะแตกได้ดีเหมือนครั้งแรกหรือเปล่านะ scatter เป็นรูปนี้ Y เป็นตัวนี้เลย แล้วก็รายจ่ายอื่นๆตามนี้ มันก็จะมีโหมด Y กำลังมา feature ธงแดงธงน้ำเงิน แล้วก็ scatter เนี่ยมาสี่เข้า free spin เหมือนเดิมเลย แต่ว่ารอบนี้เนี่ยขอเปลี่ยนแนวสักหน่อย ขอเปิดมาแล้วซื้อ feature เลยนะ เอา bet สัก ยี่สิบ ดีไหม เออ ยี่สิบ แล้วกัน หนึ่งพันห้าร้อย ขอให้มันคืนค่าซื้อมาก็ดีใจแล้วนะ ลุ้นกันว่าจะรอดหรือเปล่า เอ้ย ห้าไหม ห้าเถอะ โอเค งบมาหลักพันนะจ๊ะ พันเก้าร้อย ถ้าจำไม่ผิดนะทุกคน เกมนี้เหมือนกับว่าเราจะต้องค่อยๆเลี้ยงมันอะ ค่อยๆเล่นไปแล้วมันก็จะปล่อยฟีเจอร์ธงออกมา แต่ถ้าเกิดว่าเราเปิดมาแล้วซื้อฟีเจอร์อย่างเงี้ย มันจะไปดึงตัวธงมาได้หรือเปล่าไม่รู้นะ เพราะงั้นลองดูเนาะ
两倍，
ครั้งก่อนเนี่ยไอ้แค่เกือบเกลือนะ ความโหดของเกมนี้เนี่ยมันต้องเข้า free spin ให้ได้ แล้วมันจะมีธงแดงกับธงฟ้า แล้วก็มีตัวคูณทุกคน
两倍，
รอบนี้ free spin รู้สึกว่ามันจะไม่ค่อยถี่นะทุกคน อืม ได้อยู่คูณสอง อืม คูณสี่ เออ ร้อยยี่สิบแปด อืม ฟีเจอร์สีแดง บวกรอบ ปาดเข้าไป แล้วก็ไม่ติด <laughs> จะรอดไหมเนี่ย อืม ไอตัวฟ้านี่ไม่ค่อยได้นะ ได้เป็นตัวแดงบวกรอบเข้าไป แต่สุดท้ายมันก็ไม่ตรงลายอยู่ดี เออ ได้คูณมา เก้าสิบหก ร้อยหกสิบ อืม สองร้อยกว่า โอ้ ทุกคน ไม่ได้คืนมานะ ไม่คุ้ม เจ็ดร้อยกว่าเอง ไปต่ออีกนิดนึงแล้วกันเนาะ เผื่อมันจะมาได้นะ เผื่อมันจะกระชากลงได้ ในเบ็ดยี่สิบ เออ ทำไมไม่ค่อยได้เท่าเบ็ดเลย อืม โอ้ โอ้โห ทุกคน ต้องเปลี่ยนโหมดแล้วหรือเปล่า ไม่ได้เลย เปิดเทอร์โบเข้าไป อืม กระตุ้นได้อยู่ วายขยาย สามสิบหกเค สวย ลงมา อืม ไม่ได้ ห้าสิบสี่ เป็นเพราะเราเลือกโหมดผิดหรือเปล่าเนาะ เปิดมาซื้อฟีเจอร์ เออ หก มีแววจะเกลือสูงมากเลยนะเกมนี้ แต่ครั้งก่อนเนี่ยเราเล่น พี จี ชนะไปแล้วไง พอมันต่ออีกรอบนี่มันก็จะยากนิดนึง ออโต้เข้าไปสิบรอบ เออ ปาดเข้าไปสีแดง ออโต้ก็ไม่ค่อยติดนะ มาทีก็ไม่เท่าเบ็ด มันจะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นหรือเปล่า <laughs> กับงบที่เหลือห้าร้อยกว่า ลุ้นกัน อืม เหมือนจะ เหมือนจะหลุด กระชากต่อเลยแล้วกันนะ เออ สวยตัวเคเต็มจอ โอ้โห หก กระชากใน กระชากในงบห้าร้อยกว่านะ สาวแววจะเกลือสูงมากทุกคน เดี๋ยวลองพลิกดูนะ แต่ครั้งก่อนอ่ะ ไอ้ที่มันพลิกตอนสุดท้ายอ่ะ เพราะว่าเราค่อยๆเล่นไปนะ เออ แต่ครั้งนี้พอเราค่อยๆเล่นมันไม่ได้อ่ะ หรือว่ามันต้องเปลี่ยนโหมดหรือเปล่าเนาะ เล่นแบบไม่ซ้ำโหมดเดิมอ่ะ ระบบถามสองรอบแล้ว เล่นเร็วไปหรือเปล่า หัวร้อนนะตอนเนี้ย เอ้ย scatter ก็เริ่มไต่แต่ก็ไม่มา scatter มันตั้งสี่เลยนะ ถ้ารอบนี้เกลือ ครั้งหน้าแคจะพัก พี จี ก่อนนะ ไปเล่นค่ายอื่นก่อน สลับกันไปก่อน ร้อยห้าสิบกว่า ร้อยแปดสิบสี่ โอ้ย ร้อยเก้าสิบสอง สี่สิบหก เฮ้ยเฮ้ย มันยังกระตุ้นได้อยู่นะ เหมือนมันเริ่มมาแล้วหรือเปล่า อืม อืม สวยเต็มจอ ร้อยแปดสิบ อืม จากร้อยกว่าขึ้นมาสามร้อยได้เฉยเลย อะไรเนี่ย ไอ้ยา เออ ต่อเนื่องต่อเนื่อง ไอ้เอารูปหน้าจะได้ไหม รูปหน้า รูปหน้าคนหน้ากากหรือเปล่า เอ้ย ตัวเออยู่ อืม ไม่ติด เจ็ดสิบสี่ โอ้โห ขึ้นมาได้สามร้อยกว่า ดูเหมือนจะลงไปอีกแล้ว กระชากกระชากไปก่อน เออ แปดสิบ อืม มา ออโต้อีกสิบ กระตุ้นทุกทางนะทุกคน สู้สุดใจ เผื่อว่ามันจะพลิกเกมเหมือนครั้งก่อน เออ เอาสิ รองเท้า มาตัวเคสวย ไว้ขยาย ปาด อู้ เต็มจอ โอ้ สองร้อยสิบแปด ตอนนี้อัพมาได้ สี่ร้อยกว่าทุกคน ค่อยๆไต่ขึ้นมา อืม ใช้ได้สองร้อย เออ สองสี่สี่ ขึ้นมาหกร้อยแล้วทุกคน อัดเบ็ดเพิ่มไปสี่สิบดิ อืม เพิ่มเบ็ดแล้วไม่ค่อยติดเลย โอ้โห อ่า มาแล้วมาแล้วทุกคนเห็นปะ ไอ้ธงแดงกับธงฟ้า โอ้ ปาดมาทีนึงก็ร้อยกว่า แล้วก็หกสิบ อืม ธงธงแดงธงฟ้าปาดมาอีก มันไม่ค่อยถี่อะเนาะ ถ้าเป็นครั้งก่อนนะไอตัวธงมันจะมาถี่นะทุกคน เนี่ยแล้วไอ้แคร์ก็ไม่กล้าเปลี่ยนโหมด เพราะว่าไอ้จังหวะกระชากอะมันยัง ดูเหมือนมันจะได้เยอะกว่าเนาะ ออโต้ อืม กลับมาสองร้อยกว่าแล้ว ยังไงมันก็ไม่รอดอยู่ดีใช่ไหม โอ้ พี่ธงมาช่วยหน่อย ปาดเข้าไป เออ มีมีใบเหมือนอีกไหม ไม่มี เก้าสิบสองแล้ว โอ้ย โอ้โห อ่ะ ประเป็ดมา ยี่สิบ ความหวังหมู่บ้าน แล้วก็ไม่ติดจ้า โอ้ เสียดายเนาะรอบนี้ อาจจะด้วยครั้งก่อนเราเล่นแล้วก็ชนะด้วยแหละ พอมาเล่นครั้งนี้แพ้ก็เป็นไปได้ หรือเอแคร์เลือกโหมด หรือว่าเอแคร์เลือกโหมดผิดก็ได้นะ เพราะงั้นเดี๋ยวต้องเว้นช่วงก่อน ค่อยกลับมาจัดอีกรอบนึง มาแก้มือนะทุกคน ฝากเพื่อนๆกดติดตามช่องด้วยละกัน แล้วยังไงมาเจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ขอตัวไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย